This is Met 107 FM.
Met in Focus.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus.
วันนี้นะคะเราเจอกัน MET in Focus นะคะในช่วงวันหยุดนะคะเราจะมาพูดคุยนะคะกับหมออ้นนายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้งนะคะโรงพยาบาล IDL ค่ะวันนี้หัวข้อน่าสนใจเราจะมาคุยเรื่องสารเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์สลายจริงไหมเมื่อไหร่ควรหยุดฉีดสวัสดีค่ะหมออ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณคาร่าครับ
เอ๊ะทำไมหน้าจอหมออ้นไม่ขึ้นมาอ๋อโอเค delay นิดนึง delay นิดนึง
โอเค ครับ
โอเคสวัสดีค่ะหมออ้นเจอกันในวันหยุดเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรื่องของฟิลเลอร์เรายังอยู่กันเรื่องของสารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์กันอยู่ซึ่ง
ใช่
คุณหมอก่อนหน้านี้เดี๋ยวขอย้อนนิดนึงตอนที่มันมีดราม่าที่มันมีผู้หญิงคนนึงเขาไปฉีดสารสักอย่างนึงอันนั้นเป็นฟิลเลอร์ไหมคุณหมอหรือว่าเป็นอีกแบบนึงดราม่าที่ว่าฉีดแล้วตาเขาเหมือนบอดอะคุณหมอ
อืม อืม เออ ตัวนั้นที่ฉีดไปจะรู้สึกจะเป็น biostimulator
อ๋อไม่ใช่ฟิลเลอร์เนาะ
นะฮะจะไม่ใช่จะไม่ใช่ใช่จะไม่ใช่ฟิลเลอร์หรือว่า hyaluronic 100% นะครับเพราะนั้น
อ่า
ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ว่าก็ใกล้เคียงกันนะ
อ๋อใกล้เคียงกันเหรอคะ
ใกล้ๆเคียงกันแหละสิ่งที่เราจะพูดวันเนี้ยนะครับใช่ใช่
อืม
คือตัวนั้นเนี่ยเอาจริงมันเดี๋ยวนี้สารฉีดมันมีเยอะมันมีทั้งตัวที่เป็นฟิลเลอร์ผสมกับ biostimulator มีสอง component ร่วมกันก็มี
ค่ะ
รู้สึกว่าตัวที่เขาฉีดอันเนี้ยจะเป็นตัวที่เป็นตัว mix นี่แหละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็มีความที่จะเสี่ยงมากขึ้นแต่ว่ารู้สึกว่ารายเนี้ยรู้สึกจะใช้ผิดรุ่นไปนิดนึงจะใช้ตัวโมเลกุลใหญ่ไปฉีดใกล้ตาแล้วก็เลยเข้าไปอุดเส้นเลือดใหญ่ได้ง่ายนะครับก็เลยทำให้ตาบอดได้ง่าย
ค่ะ เออมันก็ยิ่งทำให้คนรู้สึกเอาจริงๆคุณหมอยิ่งรู้สึกกลัวการไปฉีด
ใช่ใช่ อืม
มากขึ้นอีก
จริงๆเรื่องพวกนี้มันเกิดอยู่มันเป็นเรื่องที่หายากและ rare นะมันแต่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะมันไม่ใช่ครั้งแรกมัน
อ้าวเหรอคะ
rare แต่มันไม่ใช่ครั้งแรก แต่เผอิญ เออเขาเป็นคนที่โพสต์ลงไปแล้วมันดันเป็นไวรัลขึ้นมา
อา
มันก็เลยแตกตื่นกันทั่วโลกนะฮะอะไรประมาณนี้แต่จริงๆเรื่องพวกเนี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ว่าเขาจะเกิดได้คนเดียวนะครับใช่ใช่
อาแล้วคาร่าอยากทราบว่าอย่างเงี้ยพอเขาฉีดตรงนั้นไปแล้วเนี่ยเขาต้องไปสลายออกไหมคะคุณหมอ
มันมี golden period ไง ถ้ามันมี golden period มันจะอยู่ประมาณสัก80 นาที60ถึง80 นาทีแรกเนี่ย เป็นช่วงที่แบบว่าถึงคุณจะฉีดอะไรเข้าไปนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นฟิลเลอร์นะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในช่วงไม่เกิน2 ชั่วโมงแรกแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยถ้าหมอคนที่ฉีดเขา detect ได้ว่ามันเข้าไปในเส้นเลือดนะฮะ มีทรายอะไรที่มันบ่งบอกว่าเอ้ยน่าจะเข้าไปในเส้นเลือดแล้ว ถ้าเราฉีดสลายได้ทันอาจจะสามารถที่จะ save ได้ แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยนะ
อืม
คือเคสนี้หมอว่าเอาพูดก็พูดหมอเกาหลีคนนี้ผิด เพราะว่าไม่สามารถที่จะ detect อาการคนไข้ได้ทั้งที่คนไข้บอกแล้วว่าตามัว
ค่ะ
หลังฉีดแต่หมอก็บอกว่าไม่ใช่อะไรเป็นแค่ฤทธิ์ของยาชาแล้วก็เลยปล่อยเลยตามเลยจนคนไข้ติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันจันทร์เขาค่อยไปหาหมอปล่อยไว้2 วันฮะโอ้มัน
อืมๆ อา
delay ไปมากแล้วอะ
อืมๆเนาะก็เลยเกิดปัญหาเคสนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วคือ
<laughs> นะ อืม ใช่
rare แล้วก็เราเรียกว่าเป็นความสะเพร่าของหมอได้ไหมคุณหมอแบบนี้
ไม่ใช่สักทีเดียวคืออาการพวกเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น ทุกอย่างใน medicine เนี่ยมันไม่มีอะไร100%นะฮะถึงแม้เราจะลดถึงแม้เราจะ
อืมค่ะ
พยายามระวังเต็มที่แล้วเนี่ยแต่สุดท้ายมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
ค่ะ
แต่ถ้าคุณทำด้วยความระมัดระวังนะมีความรู้ในการใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เจอคุณหมอที่มีประสบการณ์เยอะเนี่ยเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงได้เยอะนะอันนี้คือใช้คำว่าถ้าหมอดีก็ใช้คำว่าลดความเสี่ยงแล้วกันแต่ไม่หมอไม่ใช้คำว่าลดความเสี่ยงจนเหลือศูนย์นะ
อืม ค่ะ
เพราะงั้นจำคำเอาไว้เลยว่าการทำอะไรพวกเนี้ยมันก็ เราก็ต้อง take own risk นะเพียงแต่ว่ามันจะมากมันจะน้อยก็แล้วแต่สภาพแวดล้อมที่เราเลือกเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วเราพูดถึงเรื่องการสลายอย่างเงี้ยคุณหมอฟิลเลอร์ คาร่าอยากทราบว่าที่เขาบอกว่ามันสลายได้
อืม
มันหมดจริงเหรอคะคุณหมอ
เนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ เป็น myth มานานแล้วเขาบอกว่าฟิลเลอร์แท้ ฟิลเลอร์แท้เนี่ยสลายภายใน2 ปีนะอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วของปลอมก็จะไม่สลายทีนี้ทุกคนก็จะสบายใจว่าเฮ้ยถ้าเราฉีดฟิลเลอร์แท้อัดอัดเข้าไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันก็สลายเอง
อืม
ทีนี้เผอิญหมอเนี่ยโชคดีว่าหมอนี่เป็นหมอผ่าตัดไง
ค่ะ
เป็นหมอศัลยกรรมเนี่ยมันเปิดเข้าไปเห็นข้างในด้วยตาตัวเองเนกอะไหม
อา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผ่าตัดดึงหน้าที่หมอทำอยู่ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
คนที่จะมาผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยมักจะต้องมีการผ่านการทำอะไรพวกนี้มาก่อนแล้วถูกไหมก่อนที่เขาจะมาถึงขั้นดึงหน้าต้องมีการลองฉีดลองร้อยไหมลองใช้เครื่องสุดท้ายมันไม่ไหวจริงๆค่อยมาผ่าตัดเพราะฉะนั้นหมอเนี่ยอยู่ปลายทางหมอเปิดหน้าเข้าไปเนี่ย
ค่ะใช่ ใช่ๆๆ ค่ะ
มันแปลกมากเลยที่หลายๆครั้งคนไข้ที่ให้ประวัติว่าฉีดฟิลเลอร์แท้นะฮะ
ค่ะ
แต่หมอพอหมอเปิดเข้าไปปุ๊บทั้งนั้นที่คนไข้บอกว่าฉีดฟิลเลอร์แท้มาเป็น10 ปีพอหมอเปิดเข้าไปปุ๊บมันยังเหลือฟิลเลอร์ค้างอยู่ข้างในอ่ะ
อา
อันนี้เจอได้บ่อยๆหมอเจอได้บ่อยๆครั้งมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแต่หมอสามารถอธิบายได้ว่ามันเป็นแบบนี้เพราะอะไร คือไอ้ฟิลเลอร์เนี้ยมันหรือว่าไฮยาเนี่ย
ค่ะ
hyaluronic acid เนี่ยมันเป็นสารประกอบกลุ่มน้ำตาลนะฮะมันกลุ่มน้ำตาลที่เขาทำให้เกิดการ cross link โมเลกุลจนมันทำให้เกิดการกลายเป็นสารเหนียวเหนียวเหมือนกับเยลลี่เหมือนกับวุ้นขึ้นมานะฮะทีนี้ไอ้พวกเนี้ยถ้าเราฉีดในปริมาณที่พอดี
ค่ะ
ไม่มากจนเกินไปเนี่ยร่างกายเรามันเนี่ยมันจะสามารถที่จะสลายได้ทัน เวลาที่เราฉีดอะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะ อันนี้หมอก็ถือว่าเป็นสารแปลกสิ่งแปลกปลอมนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ร่างกายเราผลิตขึ้นมาเอง
ค่ะ ใช่
ฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ร่างกายของเราเวลามันมีอะไรแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยมันจะมีการ เรียกทหารมาเรียกพวกเม็ดเลือดขาวเรียกพวกไฟโบบลาสอะไรมาเนี่ยมาล้อม
อืมค่ะ
มาหุ้มมัน นะทีนี้ถ้า เนื่องจากว่าถ้าเป็นฟิลเลอร์แล้วมันเป็นฟิลเลอร์ที่เป็นไฮยาแท้ๆเนี่ยโชคดีที่มันเป็นสารประกอบกลุ่มน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยร่างกายเรามันพอที่จะสามารถที่จะทำให้มันสลายไปได้ถ้ามันไม่เยอะเกินไป
อื
แต่ถ้ามันเยอะเกินไปความหมายของเยอะเกินไปคือ
ม
เม็ดเลือดขาวอะไรมาหุ้มเนี่ยมันไม่พอละกำลังทหารไม่พอฮะ มันมาสร้างแคปซูลแล้วสิ่งที่เราฉีดเข้าไปมันฉีดอัดเยอะเกินไป
ค่ะ
มันมักจะเกิดกับคนที่ฉีดฟิลเลอร์ซ้ำทุกๆปีหรือบางคนฉีดซ้ำทุก8 เดือนหรือฉีดแบบ ทีนึงเป็นสิบสิบซีซีนะฮะฉีดอัดเข้าไปตรงหน้าแก้มตรงเนี้ยจนมันเกิด overfill จนมันเกิดความบวมขึ้นมาบางคนนี่ตาปิดเลยนะแบบขอตึงไว้ก่อนสวยไม่สวยอีกเรื่องนึงแต่ขอตึงไว้ก่อน พวกเนี้ยร่างกายเราไม่สามารถที่จะกำจัดได้ทันนะฮะเพราะมันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไปเพราะงั้นพอมันหลงเหลือฟิลเลอร์ที่มันตกค้างอยู่ในหน้าเราแล้วมันกลับกำจัดไม่ทันมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ
ร่างกายเรามันสร้างแคปซูลมาหุ้มทีนี้ แคปซูลก็คือผังผืดนั่นเอง
อ่า
ผังผืดมาหุ้มแล้วทีนี้อะไรก็ตามที่มันมีแคปซูลมาหุ้มมันมีผังผืดมาหุ้มร่างกายเราไม่สามารถที่จะไปเอามันออกมาได้100%แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งหมอเปิดหน้าคนไข้เข้าไปปุ๊บหมอจะเห็นเลยว่าฟิลเลอร์มันไม่ได้อยู่เป็นลักษณะเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นเหมือนปีโป้เป็นเหมือนเยลลี่อีกต่อไปหมอเปิดเข้าไปเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นถุงซิสน่ะถุงน้ำอ่ะ มันเหมือนกับมี membrane มีเยื่อหุ้มฟิลเลอร์เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
คาร่าเคยเห็นที่คุณหมอเวลาผ่าซิลิโคน
นี่เป็นสาเหตุ
หน้าอกออกมาแล้วคุณหมอมาลอกไปเหมือนอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกัน เหมือนกันนั่นคือแคปซูลไงนั่นคือแคปซูลของซิลิโคนหน้าอก
อ่า มันจะแบบ
ฟิลเลอร์ก็มีแบบนั้น
แข
มีแบบนั้น
็งๆเนาะ
ใช่มันจะมีแบบนั้นถ้าคุณฉีดมากเกินไปแต่ถ้าฉีดทีละน้อยๆนะฉีดตามกำหนด2 ปีครั้ง มันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันจะสลายไปได้ค่อนข้างที่จะทันอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น
อันนี้คือในกรณีที่เป็นฟิลเลอร์แท้
ฟิลเลอร์แท้นี่คือไม่ได้พูดถึงสารเถื่อนนะนี่คือฟิลเลอร์แท้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดว่า ฟิลเลอร์แท้เนี่ยฉีดไปเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวมันก็สลายหมอบอกเลยว่าหมอพูดในฐานะที่เป็นหมอศัลยกรรมที่เป็นคนเปิดเข้าไปเห็นกับตาตัวเองไง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> หมอบอกเลยว่ามันไม่ใช่แบบนั้น100%ถึงจะเป็นของแท้ถึงคุณจะไม่เคยฉีดของเถื่อนมาเลยก็ตาม มันยังอยู่ในร่างกายเราได้ถ้าหนึ่งคุณฉีดเยอะเกินไปสองคุณฉีดบ่อยเกินไปเสพติดมากเกินไปมันค้างอยู่แน่นอนนะครับ
แล้วอะไรคือคำว่าเยอะคะคุณหมอกี่ซีซี
ใช่ โอเค ทีนี้ อันนี้คำถามนี้ดีเราต้องมาดูก่อนว่าการฉีดสารเติมเต็มเนี่ย หมอต้องย้อน basic ก่อนว่า เมื่อไหร่ที่เราควรจะฉีดสารเติมเต็มต่างหากนะหมอจะใช้คำว่าไอ้พวกฟิลเลอร์นะฮะเวลาเราไปฉีดใต้ตรงใต้ตานิดๆหน่อยๆเนี่ย เราฉีดได้ไม่ผิดหมอไม่ได้บอกว่าการฉีดฟิลเลอร์ผิดนะอันนี้อย่าเข้าใจหมอผิดหมอไม่ได้ไปต่อต้านการฉีดฟิลเลอร์นะ
ค่ะ
โรงพยาบาลหมอก็ขายฟิลเลอร์เอาอย่างนี้ดีกว่าตัวหมอเองก็ฉีดบ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ฟิลเลอร์เนี่ยมันเหมาะกับคนอายุไม่เยอะอันนี้ใช้คำพูดง่ายๆเลยอายุไม่เยอะอายุไม่เยอะของหมอเท่าไหร่ ดูที่อาการแต่ถ้าดูที่ตัวเลขหมอว่าถ้าเกิน50เนี่ยอย่าไปหวังพึ่งฟิลเลอร์ละ
อื
คุณไปดูเรื่องดึงหน้า
ม
แต่ถ้าคุณน้อยกว่า50ถ้าคุณน้อยกว่า50แล้วแต่ว่าคุณดูแลตัวเองมาดีแค่ไหนคุณหย่อนแค่ไหนถ้าคุณอายุสักประมาณ30มีแค่ร่องใต้ตานิดๆหน่อยๆมีร่องแก้มนิดๆหน่อยๆส่วนอื่นยังโอเคนะกรอบหน้าอะไรยังตึงอยู่
ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยฉีดฟิลเลอร์ได้
อืม
นะแบบวัยแบบเราเนี่ยแบบวัยแบบหมอแบบคุณคาร่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
หมอว่ายังได้นะเพราะงั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในวัยที่อายุเยอะเช่น55วัยคุณแม่วัยคุณป้าคุณยาย
ค่ะ
มันหย่อนมันมีความ sagging ของผิวหนังมากๆแล้วเราไปฉีดฟิลเลอร์ทีเนี้ยคนกลุ่มเนี้ยจะต้องใช้ฟิลเลอร์เยอะไง
อา
เพราะเราคิดง่ายๆเลยเหมือนกับถุงมันขยายเยอะถุงมันยาน
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราหลีกเลี่ยงการยกกระชับหลีกเลี่ยงการผ่าตัดแล้วเราจะไปอาศัยการ filling อย่างเดียวโดยการเติมสารเติมเต็มเข้าไปเราต้องอัด volume เข้าไปเยอะๆเราต้องอัดฟิลเลอร์เข้าไปเยอะๆถูกไหม
ค่ะ
นึกภาพตามออกใช่ไหม
อืม
ทีนี้ถ้าเราฉีดเข้าไปเยอะปุ๊บทีนี้ปัญหาจะตามมาเหมือนกับปีที่แล้วได้ยินจำข่าวได้ไหมที่มีคุณหมอฟันท่านหนึ่งพาคุณแม่ไปฉีดหน้า ตัวหมอฟันเองก็ฉีดไปเยอะแต่ตัวคุณแม่อายุ70ปีฮะ อายุ70ปีพาแม่ไปฉีดฟิลเลอร์นะไม่ดึงหน้านะไปฉีดฟิลเลอร์ hyaluronic acid กับหมอจริงหมอแท้ด้วย
อา ค่ะ
ฟิลเลอร์ก็แท้ด้วยแต่ฉีดไปปุ๊บฉีดเยอะเกินไปจนมันมีการอักเสบ นี่คือตัวอย่างถ้าคุณฉีดฟิลเลอร์เยอะเกินไป เยอะจนถึงระดับหนึ่งมันจะมีเริ่มมีการอักเสบร่างกายมันจะเริ่มแบบเริ่มรับไม่ทันแต่ถ้าคุณฉีดเยอะไปกว่านั้นอีกมันจะเริ่มอักเสบแบบเฉียบพลันมันจะมีการปวดบวมแดงร้อนขึ้นมาเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอถึงบอกว่า
โอ้
ถ้าคุณอายุเยอะคุณแก่พูดง่ายๆคุณแก่ ถ้าคุณฉีดฟิลเลอร์คุณต้องใช้เยอะและถ้าคุณใช้เยอะคุณจะเริ่มมีโอกาสที่มันจะไม่สลายและเกิดปัญหาในอนาคตแล้วอันนี้ตัวอย่างแรกสรุปนะฮะคือคนที่แก่แล้วไปใช้วิธีการรักษาด้วยฉีดอย่างเดียวอันนี้ระวังปัญหา
อา
นะครับสองคื อคนที่ไม่พอใจกับตัวเองสักทีอายุน้อยนะอายุน้อยแต่มี expectation ที่ unrealistic ก็คือว่า realistic คือว่า mindset เขาคือว่าคนเราเกิดมาไม่มีร่องรอยอะไรเลยแม้แต่รอยเดียว
อา
คนพวกนี้เยอะคนพวกนี้เยอะอายุสัก20ไปปลาย30มีรอยนิดเดียวไม่ได้นะฮะต้องแบบเรียบเป็นตัว smiley เป็นหน้าพระจันทร์ไปเลยพวกนี้ระวังเพราะว่าเวลาเขาไปฉีดฟิลเลอร์แล้วเนี่ยฉีดเข้าไปนิดเดียวเนี่ยมันดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่มันดีขึ้นไม่พอใจพวกนี้พวกนี้เขาก็จะอัดฟิลเลอร์เข้าไปเรื่อยๆหมอขออีกได้ไหมใต้ตาตัวนี้ขอด้านละ10 ซีซีไปเลยด้านนี้ขอ10
ฮะ 10
มีอันนี้มีแน่นอนแล้วพอฉีดไปปุ๊บอีก2 เดือนกลับมาอีกอยากฉีดตรงนั้นอีกฉีดตรงนี้อีกสรุปคือคนที่ unrealistic ก็คือคนที่ไม่มีความพึงพอใจในตัวเองสักทีเสพติดการฉีดสารเติมเต็มพวกนี้มีโอกาสที่จะไม่สลาย นะฉีดอยู่นั่นแหละปีหนึ่งฉีดอยู่3รอบนะฉีดทับถมกันไปเรื่อยๆนะฉีดทับไปเรื่อยๆ พวกนี้มีโอกาสที่ฟิลเลอร์จะสลายไม่หมดนะครับสรุปง่ายๆคือเรื่อง volume นะที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลมาก็กลับมาที่เรื่องของ volume การฉีดนะถ้าฉีดเยอะเกินไปหมอบอกเลยว่าสลายไม่หมดแน่นอนต้องมีการขูดออก
คุณ คาร่าอยากรู้ค่ะคุณหมอว่าในกรณีนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย2 ปีฉีดครั้งแต่ถ้าสมมุติเราเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มแบบสลายแล้วเราต้องการไปเติม อย่างนี้เนี่ยเราควรเราเติมได้ทีละนิดหรือว่าเราควรจะรอ2 ปีแล้วค่อยไปทำเลยทีเดียวคะ
จริงๆอ่ะมันต้องดูตามอาการจริงๆเรื่องการใช่เพราะแต่ว่ามันมีวิธีสังเกตง่ายๆเลยคือว่าถ้าเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
อ๋ออยู่ดี
มันจะเหมือนกับมันสลายเร็วขึ้น แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ เอาเหรอ
มันไม่ได้สลายเร็วขึ้นแต่มันเกิดจากร่องของเราเนี่ย sagging ไงมันเกิดจากทิชชูมัน sagging มันหน้าเราคล้อยเราแก่ลงอ่ะ
อา ค่ะ
คือไอ้การเกิดร่องต่างๆเนี่ยนะร่องแก้มร่องใต้ตาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการบุ๋มลงไปอย่างเดียวนะ
ค่ะ
มันเกิดจากการคล้อยลงล่างแก้มพวงแก้มเราเนี่ยมันแทนที่มันจะทักอยู่ข้างบนเหมือนตอนสาวๆแต่เวลายิ่งผ่านไปเนี่ยมันคล้อยลง
อา ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันคล้อยลงเนี่ยมันจะมีการยืดของร่องต่างๆสังเกตไหม
อื
คนชอบเข้าใจผิดว่าร่องคือต้องเติมมันไม่ใช่
ม
ร่องคุณต้องดูว่าถ้าคุณอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณแก่มากขึ้นเรื่อยๆร่องมันเกิดขึ้นเร็วเนี่ยแสดงว่าหน้ามันหย่อนคล้อยแล้ว คุณต้องไปทำอย่างอื่นเพิ่มแล้วแหละนะสังเกตดูเลยใครที่เติมฟิลเลอร์มาตลอดจะสังเกตว่าเฮ้ยพออายุเข้าเลข4ไปปลายทำไมมันหมดเร็วจัง
อา
จริงๆมันไม่ได้หมดมันไม่ได้หมดมันหน้าคุณเหี่ยวนะหน้าคุณคล้อยคุณต้องมี modality อื่นมาช่วยแล้วเช่นการยกกระชับนะไม่ว่าจะเป็นการทำเครื่องการ ร้อยไหมอะไรว่าไปหรือแม้แต่การผ่าตัดดึงหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย คนเรามัน nothing lasts forever อะมันไม่มีอะไรไปถาวรตลอดมันสังขารไงมันสังขารเพราะฉะนั้นจำเอาไว้เลยว่ายิ่งแก่ยิ่งเปลืองเงิน
ค่ะ
<laughs> หมอใช้คำนี้เลย
อา
ยิ่งแก่ยิ่งต้องทำหลายอย่างนะครับอะไรประมาณนี้ใช่ใช่
คุณแบบคาร่าเริ่มเห็นนะคุณหมอมีแบบ เคสรีวิวหลายคนที่อายุไม่ได้เยอะนะคุณหมอแต่บินไปต่างประเทศเพื่อไป เขาเรียกว่าอะไรอะผ่าเย็บหน้าดึงหน้าเออใช่ดึงหน้า
ดึงหน้าใช่ไหม อืม อืม
ในเคสนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ไม่อายุเยอะเนี่ย
คือ อืม
เอาจริงๆคุณหมอมันจำเป็นไหม
คือมันเป็นอย่างนี้ หมอเคยเห็นแหละส่วนใหญ่เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วบินไปทำต่างประเทศ
ใช่ใช่ ใช่
หนึ่งคือเอเจนซี่ ชักชวนไปทำ
ค่ะ
นะอันนี้อย่างแรกแล้วก็แลกกับการโฆษณาแบบเต็มรูปแบบ แต่หมอจะบอกให้นะว่า เวลาทำในกลุ่มคนพวกเนี้ย มันเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้แก่มากไงพอไปทำเนี่ยไปสมมุติไปตัดตรงนี้ไปทำ mini lift ไปทำ mini lift อะไรก็ตาม
อา
ดึงขึ้นไปเนี่ย ทำยังไงตอนที่มันบวมๆตอนที่มันทำใหม่ๆเนี่ยมันจะดูตึงอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
เพราะมันมี tension ตรงบริเวณนี้มากมากผิดปกติ แต่เนื่องจากว่าเขาอยู่ในระดับที่ไม่ได้หย่อนคล้อยมาก เพดานมันเต็มมันเกือบจะเต็มเพดานของความสวยงามอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไปทำเนี่ยเขาคิดว่าเขาอาจจะดีขึ้นกว่านี้ได้นะ
อา
มันเริ่มมี expectation แบบนี้มาแล้วสองเอเจนซี่ให้กำลังใจแล้วว่าทำแล้วดีขึ้นกว่านี้ได้อีก
ค่ะ
แต่หมอจะบอกด้วยความเป็นจริงนะนี่เป็นความลับที่หมอไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะฮะ มันตึงอยู่ใหม่ๆผ่านไปสักพักเดี๋ยวมันก็ลงมาใกล้เคียงของเดิมลองไปสังเกตดูเลย แต่สิ่งที่ช่วยได้คืออะไรแต่งหน้านะเราไปดูดิ รีวิวคนมีชื่อเสียงไปทำต่างประเทศนะกลับมา ขอดูหน้าสดหน่อยได้ไหม
อา
ไม่เคยมีนะ ไม่เคยมีแต่งหน้าจัดเต็มมาตลอดเลยนะฮะ แต่ก็รูปก่อนทำเนี่ยโทรมมากเลยนะเอาแบบรูปหน้าสดมาเลยแต่รูปหลังทำเนี่ยโอ้โหแต่งหน้าแบบจ้างช่างแต่งหน้ามาแบบอัดเต็มที่เลยไฟนี่ฉายส่องเข้าไปเลย
อา อา
นี่คือการตลาดหมอพูดง่ายๆเลยนี่หมอไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะ
อ๋อ
นี่คือการตลาดนะก็
ค่ะ
win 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 situation เอเจนซี่ก็ได้เครดิตไป คนมีชื่อเสียงก็โอเคไปทำ ก็น่าจะดีมั้งไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้นึกออกไหมฮะแต่หมอจะบอกให้นะความลับ
อา
ดีขึ้นช่วงแรกเพราะว่าคุณไม่ได้ตึงไม่ได้หย่อนมาก
ไม่ได้หย่อนมาก
นะ ไม่ได้หย่อนมากแล้วไปผ่าตัดแค่วิธี mini lifting เนี่ย mini lifting ไม่ได้ผลขนาดนั้นนะฮะ
นะ
mini lifting ไม่ได้ผลขนาดนั้นนะมันได้ผลแค่แป๊บเดียวสักพักมันก็ร่วงลงมาแต่เราได้แผลมาฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นก็
อา
นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะคะอะไรประมาณนี้
ถ้าเป็นในกรณีนี้แล้วเราไปพวกทำเครื่องยกกระชับดีกว่าไหมคุณหมอ
ยังจะคุ้มกว่าอีกนะไม่ต้องผ่าตัด
อา
ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องพักฟื้นอะไรเลยนะครับไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นก็ได้นะหมอเคยมีคนไข้คนหนึ่งนะ เป็นไม่ใช่คนไข้พูดผิดเป็นหมอเคยรู้จักคุณหมอท่านหนึ่งอยู่ที่สิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
อายุ70 ปี อายุ70 ปีแต่หน้าเด็กมากหน้าเหมือนคนอายุ40ปลายๆ50อะฮะ ทีนี้ถามว่าเขาทำยังไง
ค่ะ
รู้ป่ะเขาบอกว่าไง เขาก็ดูแลตัวเองนะเขาก็บอกว่านอนดีกินดีอะไรที่หมอเคยพูดไปแล้วนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคืออะไร
ค่ะ
เขาทำไอ้พวกเครื่องยกกระชับนี่บ่อยมากๆยิ่งแก่แก่ตัวไปเรื่อยๆยิ่งทำถี่ขึ้น แต่ว่าโอเคอะมันอาจจะเปลืองตังค์แล้วก็อาจจะมีความเจ็บบ้างการทำ Ulthera แต่ผลที่ได้มาคือเฮ้ยเขาอายุ70เขาไม่ได้เขาบอกเขาไม่ได้ดึงหน้านะไม่ได้ผ่าตัด
อ๋อ
แต่เขาดูดีแต่เขาดูดีมากดูดีจริงๆเพราะว่าเขามีการ maintain lifting ไว้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งเพราะงั้นถ้าถามว่า ทำเครื่องดีไหมหมอว่าถ้าเลือกเครื่องดีๆเครื่องไม่ปลอมนะฮะแล้วดูแลตัวดีๆฉีดสารเติมเต็มแบบพอเหมาะ ฉีด biostimulator แบบพอเหมาะอย่าฉีดเยอะเกินไปฉีดทำเครื่องยกกระชับปีละครั้งหมอว่าแค่นี้พอละนะฮะส่วนการผ่าตัดเนี่ย
อา
ส่วนการผ่าตัดแม้แต่หมอที่เป็นหมอผ่าตัดเองนะฮะหมอทำดึงหน้าทุกวันเลย
ค่ะ
หมอเห็นคนไข้หมอเห็น range คนไข้เนี่ยตั้งแต่ช่วง40จนถึง80หมอบอกเลยว่าคนที่คุ้มที่จะดึงหน้าแล้วเนี่ยคืออายุ50 up 50ถึง 5 50ถึง55เนี่ยคุ้มและ
อืม ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนและผลที่ได้ดี result ดีแต่คนที่อายุ30กลางๆ นะ
ไม่จำเป็น
30 กลางๆมา30กลางๆมา40ผ่าได้คือผ่าง่ายด้วยพวกนี้เพราะมันไม่ได้หย่อนมากไง
ค่ะ
ถูกไหมฮะมันผ่าง่ายมากเลยแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเรามันสิ่งที่เราได้มาคือเราได้แผลมาฟรีๆอ่ะ
อืม
เพราะมันดึงไปมันก็ดึงมันตึงแป๊บเดียวสุดท้ายพอมันยุบบวมพอมันเซ็ตตัวลงมานิดนึงมันก็จะเท่ากับก่อนที่เราไปดึงอ่ะ
อา
มันไม่ได้คุ้มค่าอะไรเลยอะครับอันนี้พูดจริงๆนะ
อาๆ
อันนี้เราต้องตัดปัจจัยเรื่องรูปนะฮะรูป Photoshop รูปแต่งหน้านะฮะคน ผู้บริโภคถูกหลอกมากที่สุดจากเอเจนซี่ศัลยกรรมต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาให้แฟร์นะเอาให้แฟร์เอาให้ดีคุณต้องเอารูป
ค่ะ
condition เดียวกันมาเทียบ
อาอย่าไปแต่งสิหน้าbefore
ก่อน
แบบไหน after ก็ต้องแบบนั้น
ก่อนทำหลังกรรม หรือไม่ก็ before แต่งหน้าก็ไม่ว่านะจะแต่งหน้าไม่ว่าแต่ before ต้องแต่งหน้าด้วยนะ
อา
คือต้องเอา condition เดียวกันครับนี่อย่าไปเอาไปแบบเทียบแบบนั้นอะไรประมาณนี้นะครับใช่
อา นะคะวันนี้ความรู้เพียบเลยขอบคุณหมออ้นมากๆเลยนะคะ
อืม ได้ครับยินดียินดีนะครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าวเหมือนกันเนาะเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับศัลยกรรมหรือว่าแบบว่าวันนี้นะคะสารเติมเต็มฟิลเลอร์ที่ว่าฉีดแล้วเนี่ยสลายจริงหรือเปล่านะคะดังนั้นแล้วใครที่อาจจะพลาดการอัปเดตตั้งแต่ต้นไปนะคะก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะวันนี้หมออ้นให้ความรู้แบบแน่นแพ็คมาเต็มเอียดเลยนะคะดังนั้นแล้วสำหรับสัปดาห์หน้า In Focus เราจะมาโฟกัสเรื่องราวอะไรยังไงติดตามได้เลยในช่วง Shining Vibe กับ DJ คาร่าค่ะ
Met in Focus.